สำหรับใครใช้ในงานคอนโดมีพื้นที่เล็กหน่อยไม่ได้ใหญ่มาก ต้องการให้แบบนั่งสบายๆ มีฟังก์ชันใช้งานได้ครบครันเช่นเดียวกันตัวนี้หนึ่งเมตรแปดสิบเซน
ใช่ครับ
ตัวนี้ออกแบบมาเน้นที่นั่งเนี่ยรับช่วงคอได้ดีนะครับหลังดีและตัวแขน
มันจะกระชับหน่อย
arm ก็เป็นแบบเบาะฟู
ใช่
แบบนุ่มเลยนะครับก็ถ้าสำหรับคนที่ต้องการ feeling สัมผัสเน้น comfort โดยเฉพาะเน้นความนุ่มเน้นความเนียนโอ้โหตัวผ้าตัวนี้ก็เงาเหลือเกินคุณธันวาเลือกมาสำหรับต้องการเงาแบบเงาวิบเงาวับ
เอาแบบหรูหราไปเลย
เงาวิบ เออ
ถ้าแบบหรูหราไปเลยแบบหรูหราไม่กล้านั่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเนี่ย ก็มาเลือกได้ตัวผ้าเรามีให้เลือกเยอะนะครับ
<laughs> ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็สามารถจะดึงออกมาได้เหมือนกันนะพอปรับออกมาแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ได้พื้นที่การใช้งานเพิ่มเหมือนเดิมตัวเบาะหลังตัวนี้จริงๆก็สามารถจะปรับลงเอนนอนแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาให้ได้เหมือนกั่นนะสำหรับไซส์เมตรแปดสิบตัวนี้จะอยู่ที่
ปรับได้เหมือนกัน ใช
สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย แต่ถ้าเข้ามาที่สาขาศรีนครินทร์
ครับผม
เดี๋ยวเราดูส่วนลดเพิ่มเติมให้เช่นเดียวกันครับสำหรับไซส์เมตรแปดสิบก็มีผ้าให้เลือกเยอะแยะมากมายเหมือนเดิม
ใช่